เป้าหมายชีวิตคือการอัปเกรดตัวเอง แล้วพอเราเป็นคนที่คู่ควรจุดหนึ่งนั้น เราจะได้สิ่งที่เราต้องการ ถ้าเกิดเรียน self coaching จะจำว่าในจิ๊กซอว์ที่ผมบอกอะจิ๊กซอว์ต่อต่อต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้เป็นคนที่คู่ควร แล้วการที่เราจะกลายเป็นคนที่คู่ควร ปัญหามันจะบอกว่าเรายังไม่ใช่คนที่คู่ควร มีปัญหาความสัมพันธ์แสดงว่ามีบางจุดที่เรายังจะต้องแก้ แต่ตัวอีโก้ของเราจะไม่อนุญาตให้เราแก้ เพราะว่าถ้าเราทะเลาะกันมันคือการที่อีโก้สองฝั่งทำงาน แล้วคนไหนที่เอาอีโก้ลงก่อนคนนั้นอัปเกรดก่อนเข้าใจไหมและคนส่วนใหญ่จะจะไม่มีวันเปลี่ยน ถ้าเมื่อไหร่บอกว่าตัวเองต้องเปลี่ยนนั่นคือเราแพ้นั่นคืออีโก้แพ้ แล้วผมบอกได้เลยว่าทุกความล้มเหลวหรือทุกปัญหาหรือทุกความหายนะถูกทอดทิ้ง มันคือการทำลายอีโก้เฉยๆทำลายการยึดติดทางจิตใจ ยิ่งเรายึดติดอะไรเท่าไหร่อีโก้จะสูงที่ผมบอกว่าผมเชียร์แมนยูใช่ไหมอีโก้ขึ้นอีโก้ขึ้นขนาดแค่เชียร์ทีมบอลนะพอโดนโดนกระทุ้งเจ็ดลูกเท่านั้นแหละดูเลขเจ็ดไม่ได้เลย <laughs> แบบว่าเป็น phobia ไปสักพักเลย แล้วก็แบบว่าเออนั่นคือการกระชากการยึดติดของเราอ่ะอีโก้มันยึดติดทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์นั้นถ้าเรายึดติดกับความทุกข์เราก็จะจมเป็นความซึมเศร้าถ้าเรายึดติดกับความสุขเราก็จะกลายเป็นการเสพติดอะไรแบบนี้อ่าเพราะฉะนั้นอ่าจงรู้เท่าทันนั้นแล้วก็ไม่ยึดติดอะไรคำว่าไม่ยึดติดมันอยู่ในเขาเรียกว่าในสภาวะของการไร้ตัวตนนะคำว่าไร้ตัวตนไร้ตัวตนมันคือตรงนี้คือไม่ยึดติดกับอะไรไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขถ้าจำคำหนึ่งที่ผมพูดเลยว่าเป็นคนที่นอบน้อมและไร้ตัวตน การเป็นคนที่นอบน้อมและไร้ตัวตนนอบน้อมแปลว่ายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยไม่ต่อต้านมันยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์โดยที่น้อมรับการแก้ไขอันนั้นอันหนึ่งเรื่องร้ายเราก็รับได้เรื่องดีก็รับได้เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาคือกลัวในการที่จะรับเรื่องร้ายๆกลัวว่าเดี๋ยวมันจะอันตรายเดี๋ยวมันจะตายแต่ถ้าเรานอบน้อมเมื่อไหร่เรื่องไหนมันจะทำให้เราเกิดความนิ่งในวันที่เรารู้สึกว่าอะไรจะเกิดกับเราเรารับได้หมดความกลัวจะหายทันทีเพราะฉะนั้นการนอบน้อมก็จะสลายอีโก้แล้วก็การไร้ตัวตนก็คือสลายการยึดติดต่างๆไม่ว่าจะเป็นว่าฉันเก่งฉันรวยฉันสำเร็จฉันสุดยอดฉันแจ๋วซึ่งตัวผมเองจะอยู่ใน on the way นะอย่าไปคาดหวังนะว่าผมมาสอนโค้ชแล้วผมจะ perfect อีโก้ขึ้นตลอดไม่ว่าจะเป็นอยู่สถานะไหนเพราะนั้นอย่าคาดหวังว่าผมจะไม่มีอีโก้ผมก็มีอีโก้เพราะนั้นทุกคนก็มีแต่ว่าเราก็ช่วยกันสะท้อนในการที่ผมออกแบบ community ตรงนี้เราช่วยกันสะท้อนช่วยกันบอกช่วยกันเตือนอะไรแบบนี้ให้ให้มันอยู่ในสภาวะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราเป็นคนที่นอบน้อมเราจะเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลาและเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ถ้าเราเป็นคนที่ไร้ตัวตนเนี่ยเราจะไม่ทุกข์เวลาอะไรสูญเสียเวลาอะไรไม่ได้ดังใจอะไรมันจะ move on ได้เร็วสมมุติว่าเราเป็นคนที่ไร้ตัวตนนะสมมติว่าฟุตบอลแมนยูแพ้ เจ็ดศูนย์ ถ้าถ้าทั้งทีมเป็นทีมที่ไร้ตัวตนใช่ไหม การแพ้ เจ็ดศูนย์ จะไม่ใช่เรื่องเรื่องใหญ่ เขาก็จะวันรุ่งขึ้นเขาก็ชนะใหม่ได้ เพราะนั้นเราจึงเห็นคนบางคนที่ล้มแล้วก็ลุกเร็วอะพวกนี้เขาไม่ได้ยึดติดอะไร ไม่ว่าจะเป็นความสุขแล้วก็ความทุกข์อะไรเนี่ยก็ก็ก็ไปได้ แล้วผมจะบอกของขวัญของปัญหาอย่างหนึ่งนะ ของขวัญของปัญหาคือมันเป็นการบ่งบอกว่าเราขาดชุด mindset ที่ดีเราถึงมีปัญหา ถ้าเราเศร้าเราโกรธเราเกลียด แสดงว่า mindset ที่เรายึดถือมันมีปัญหาอยู่